สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะจ๊ะแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะคะ พี่พี่ๆ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจ้ะพี่จ๋าเรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋าองค์แรกหนูจะไปเลยด้วยเป็นพระกู่ยุคธรวดีจ้ะพี่เป็นพระกุยุคธรวดีอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้ะ อันนี้หนูได้มาสภาพนี้เลยนะคะ พี่ตามภาพเลยนะจ๊ะ สนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไง พี่พี่ add ไลน์จ้ะพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่เนี่ยจ้ะอันนี้คือใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จ้ะนั่นจ้ะพี่เก่ามากเลยจ้ะพี่จ๋า ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ พี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จ้ะ นะจ๊ะพี่เป็นพระกู่ยุคธรวาดีจ้ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้ะสวยงามมากนะคะ พี่ขาสำหรับองค์นี้ค่ะ พี่สนใจยังไง add ไลน์จ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะเก่ามากเลยจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทาง ห้าสิบ บาทจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดดอกเล็กๆหนูไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะ ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ พี่ขาถักลวดๆจากไอ้เชือกอย่างนี้นะคะ พี่หนูเองก็ได้มาสภาพอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ ตะกรุดดอกเล็ก อันนี้น่าจะเป็นข้อมือหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะพี่จ๋าหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นเอ่อ ไอของหลวงพ่อพินะหรือเปล่าเขาเรียกชะมดหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะคะ มีตะกรุดสองดอกจ้ะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ มีตะกรุดสองดอกแล้วก็มีรอยจานนะจ๊ะพี่มีตาแดงๆอย่างนี้นะคะ พี่ขาตามภาพเลยนะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานรอบไปนะคะ พี่สนใจยังไง add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะแอดไม่ขึ้นยังไงโทรหาแม่ค้าค่ะพี่เดี๋ยวแม่ค้าแอดหาคุณลูกค้าเองนะคะนะคะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ มีตะกรุดสองดอกนะจ๊ะพี่ นะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่ขาตามภาพเลยค่ะพี่หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋า เป็นเหมือนราหูอมจันทร์ค่ะข้างในเหมือนมีอะไรนะคะพี่เนี่ย ข้างในเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในหนูก็ไม่รู้เนี่ย เขย่าแล้วมันดังนี้อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาเหมือนเป็นราหูอมจันทร์นะคะพี่นะคะเป็นราหูอมจันทร์ลูกเล็กๆนะคะพี่ด้านในเหมือนมีอะไรอันนี้ก็ไม่ทราบนะคะพี่แล้วด้านบนตรงนี้จะมีรอยจานเห็นไหมคะพี่ด้านบนตรงนี้จะมีรอยจานนะคะพี่ขานะคะพี่เห็นไหมจะมีรอยจานค่ะพี่ขานะคะเป็นแบบนี้เลยค่ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ แป๊บนึงนะจ๊ะ ส่วนอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าลูกอะไรค่ะพี่ขาได้มาแบบนี้แหละค่ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ ไม่ทราบว่าลูกอะไรนะคะพี่กลมๆลูกสะกดอะไรสักอย่างหนูก็ไม่แน่ใจค่ะพี่ได้มาแบบนี้จ้ะพี่คุณลุงเขาก็บอกชื่อหนูมาแล้วค่ะพี่แต่หนูลืมจ้ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะกลมๆเม็ดสีขาวๆนี่นะคะก็ไม่ได้ว่าขาวค่ะออกทองๆหน่อยๆนะคะพี่นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นอ่าตะกรุดหลวงพ่อพิษจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ตามภาพไปนะคะพี่ขามีรอยจานนะจ๊ะพี่มีรอยจานทั้งดอกเลยจ้ะพี่จ๋าอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษจ้ะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นสร้อยคอจ้ะพี่อุ้ยโทษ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 เป็นสร้อยคอพร้อมตะกรุดดอกเล็กๆของหลวงปู่เอี่ยมนะจ๊ะพี่เส้นนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะพี่ตรงนี้จะเป็นรูปหลวงปู่เอี่ยมนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วก็เป็นดอกเล็กๆค่ะพี่ดอกเล็กๆจะเขียนว่าหลวงปู่เอี่ยมแล้วก็มีขั้นตุ้มตรงกลางไม่ทราบว่าเม็ดอะไรเขาเรียกว่าอะไรอันนี้ก็ไม่ทราบนะจ๊ะ นะจ๊ะพี่จะมีเขียนว่าหลวงปู่เอี่ยมทุกดอกจ้ะพี่จะมีเขียนว่าหลวงปู่เอี่ยมทุกดอกนะจ๊ะพี่ขานะคะเซตนี้แม่แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ เซตนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่เป็นตะกรุดก่อๆแบบนี้เลยนะจ๊ะอันนี้แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ นะคะพี่ตามภาพจ้ะ ตามภาพเลยนะคะพี่เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะเส้นนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าเอ่อเขาบอกว่าเป็นสีผึ้งหลวงพ่อเดิมอันนี้หนูเองก็ดูไม่เป็นนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่อันนี้ได้มาสภาพนี้เลยจ้ะมีสิงมีตะกรุดมีปลานะคะพี่อันนี้หนูไม่ทราบว่าคืออะไรเหลืองๆอย่างนี้นะจ๊ะสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจากศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะและจ้ะพี่ตลับสีผึ้งนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นมีดจ้ะพี่จะเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมเล่งเล็บเล่มเล่มประมาณนี้อันนี้คือหนูวัดจากไอ้ตรงกลางมือนะคะพี่เนี่ยก็ถ้าถ้าตรงนิ้วกลางอ่ะก็ฝ่ามือก็ประมาณฝ่ามือจ้ะพี่ประมาณตรงฝ่ามือตรงนี้นะจ๊ะพี่ตรงฝ่ามือตรงนี้นะจ๊ะเนี่ยจ้ะ ก็ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เล็กมากนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาท มีพศบอกด้วยนะจ๊ะพี่มีพศบอกด้วยนะจ๊ะอีกฝั่งหนึ่งเขียนว่าหลวงพ่อเดิมค่ะพี่วัดหนองโพจ้ะพี่ตามภาพไปนะคะเนี่ยค่ะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทาง ห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็น กุมารกุกุมารเอ่อเป็นของหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ กุมารไม้แกะนะคะพี่ไม่ใช่งานะคะพี่น่าจะเป็นไม้หรืออะไรสักอย่างนะคะพี่ไม่ใช่งานะจ๊ะอันนี้แกะเป็นรูปเหมือนกุมารนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าขาส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าอันนี้นะจ๊ะจะเป็นราหูอมจันทร์จ้ะ จะเป็นราหูอมจันทร์ของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เป็นราหูอมจันทร์หลวงพ่อเดิมนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นเอ่อแป๊บนึงนะคะพี่ นะคะพี่ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะราหูอมจันทร์เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นซุ้มกอจ้ะพี่จ๋าจะเป็นซุ้มกอค่ะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพแบบนี้เลยจ้ะสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ซุ้มกอนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่จ๋าจะเป็นพระเนื้อดินจ้ะ เหมือนหลวงพ่อปานขี่ไก่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับหลวงพ่อปานขี่ไก่องค์นี้จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่ได้มาสภาพอย่างนี้เลยนะคะพี่หนูไม่ทราบว่าปิดตาที่ไหนจ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นปิดตาปู่ยิ้มแหละค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่เก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ตามภาพเลยนะคะแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้แหละค่ะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้อันนี้น่าจะเป็นพระรอดไหมจ๊ะพี่ ใช่เขาเรียกพระรอดไหมห้าร้อยบาทจ้ะ พูดผิดพูดถูกไม่ว่ากันนะคะพี่ขาขอช่องทางเล็กๆค่ะให้แม่ค้าทำมาหากินนะจ๊ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้ค่ะพี่หนูไม่ทราบจริงๆเลยค่ะพี่เนี่ยได้มาคู่กันเนี่ย อันนี้อันนี้หนูก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์อะไร สัญลักษณ์อะไรหรือเขาเรียกว่าอะไรไม่ทราบค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ลูกกลมๆลูกเล็กนี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะไม่ทราบว่าของที่ไหนนะจ๊ะแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้า ส่วนนี้จะเป็นสมเด็จองค์ที่หนึ่งจ้ะพี่อันนี้จะเป็นสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ ตามภาพเลยนะคะพี่แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะองค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่นะคะชัดได้แค่นี้แหละค่ะพี่ถ้าอยากเห็นของจริงของจริงก็ต้องอุดหนุนจ้ะพี่จะได้เห็นชัดๆจ้ะ อันนี้ก็ถือว่าชัดแล้วนะคะพี่หรือขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะบางทีแสงมันก็อาจจะแบบมัวมัวหม่องๆจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่สมเด็จองค์ที่หนึ่งจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จองค์ที่สองจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ ปิดองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองแจ้งได้นะจ๊ะพี่หรือจะปิดทั้งสององค์ก็ได้ค่ะแค่องค์ละห้าร้อยบาทสององค์ หนึ่งพัน บาทถ้วนพร้อมโอนสององค์ หนึ่งพันห้าสิบ บาทรวมภายปลายทางจ้ะ อันนี้หนึ่งขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะองค์ที่สองห้าร้อยบาทจ้า อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งค่ะพี่พ่อลุ่งวัดท่ากระบือไหม ใช่ไหมแป๊บนึง คงไม่ใช่ใช่ใช่พ่อลุงเป็นพิมพ์ฉลุจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะเป็นแบบฉลุเริ่มจับขอบอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้า อันนี้จะเป็นพระชัยจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ไม่ใช่พระชัยพระงั่ง พระงั่งจ้ะพี่เป็นพระงั่งนะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เป็นพระงั่งตาแดงๆจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระหูยานจ้ะพี่เนื้อสนิมแดงแต่ไม่รู้ว่าสนิมแดงอะไรได้มาแบบนี้จ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าพระหูยานเนื้อสนิมแดงองค์นี้นะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงจะต่อโค้ดเลขสองรุ่นสองหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญปู่ทิมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญโบราณเก่าๆไม่ทราบที่แบบนี้นะจ๊ะไม่ทราบที่แบบนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่หนูไม่ทราบว่าระฆังหลังคอหรือเปล่านะคะพี่องค์นี้ค่ะพี่ ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า อันนี้ค่ะพี่เป็นเหรียญผูเผือกหรือเปล่า ใช่วัดกิ่งแก้วห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญพระพุทธเก่าๆองค์นี้ไม่ทราบที่จ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงจ้ะพี่ด้านหลังจะมียันอย่างนี้นะคะพี่มีรอยจานจ้ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะอันนี้ได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้ค่ะพี่อันนี้ด้านหน้าจะเป็นภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพ่อกันจ้ะพี่พ่อกันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อกันขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่หกร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาแร่บางไผ่องค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ปิดตาแร่บางไผ่จ้ะ อันนี้จะเป็นแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นแหนบนะคะพี่ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะจ๊ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จับขอบอย่างนี้นะจ๊ะด้านหลังจะมีตะกรุดสองดอกด้านหลังจะมีตะกรุดสองดอกอย่างนี้แล้วก็จับขอบอย่างนี้จ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นปิดตาหลังแบบจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะ ปิดตาหลังแบบองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าวัดท้ายน้ำปีหนึ่งห้าหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้จ้า ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋ามีรอยจานเจ็ดร้อยบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเลื่อมพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่รับประกันน้ำไม่เข้าแน่นอนจ้ะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระหน้าปกค่ะพี่หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าลูกอะไรนะคะพี่ได้มาเป็นลูกๆอย่างนี้เลยจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่แต่ว่าเป็นพระหน้าปกห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ โอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าสนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดนะจ๊ะพี่พี่ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ